ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ผมอยู่ที่บ้านแท่นนครตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผม ในคลิปนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาดูควายตัวสวยๆตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับอ่าสำหรับตรงนี้ก็เป็นคอกของคุณแม่ทองศรีเทพเผานะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับกติภาพีพาน้องมาเบิ่งควายตัวใหญ่ๆอยู่นี่แหละครับพี่น้องเห็นอยู่นี่มีหลายตัวนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าตัวใดที่เพิ่นสิเปิดราคาแน่นะครับพี่น้องเนาะอ่านี่นะครับแม่ครับอยู่นี่สองตัวนี่ไอ้พร้อมปล่อยหรือว่าจะขายจักตัวครับอยู่นี่
พร้อมพร้อมกันทั้งสอง
สองตัวนะครับเนาะอันนั้นบ่บ่ปล่อยมันบ่ครับนะ
จ้า
อันคู่นั่นบ่ปล่อยเด้อครับพี่น้องคู่แม่ลูกมื้อนี้มีสองตัวนี่นะครับที่คุณแม่เพิ่นจะปล่อยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งรายละเอียดในที่ละโตกันครับอ่าเบิ่งตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับพี่น้อง
จ้า
ครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่าเป็นควายตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับตัวนี้อายุกะสี่ปีกว่าๆครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะ
อายุไล่เลี่ยกันนั่น
เดี๋ยวสิ อ่าสิพาพี่พาน้องเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้นี่นะครับลักษณะเด่นของมันคือวงเขานะครับพี่น้องเนาะวงเขากว้างนี่ครับพี่น้องตัวนี้วงเขากว้างแบบคาราบาวเลยแหละครับพี่น้องเนาะ ควายอายุสี่ปีกว่าๆนะครับพี่น้องเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับอ่าให้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับตัวที่สามกะสีอยู่ในท้องแล้วครับ ตัวที่สามนี่ก็ถือว่า ได้พอพอพันธุ์ที่ดีนี่นะครับพี่น้องเนาะ
อีพอนอนลูกอีพอนอน อีพอนอน
บัดนี้
อีพอนอน
สำหรับการผสมนะครับอันนี้ก็ผสมกับ
อีพอนอนลูกอีพอนอน
พอพันธุ์นะครับพี่น้องเนาะ
เอาสินอน
สุดยอดมังกรฟ้านะครับพี่น้องเนาะซึ่งสุดยอดมังกรฟ้านี่ก็เป็น
นี่หลานอย่านอน
ควายสายอุทัยแหละครับพี่น้องอ่า
อย่านอนลูกอย่านอนอย่านอน
ก็คือเป็นควายนามตามอุดมทัศนีของควายไทยนะครับพี่น้องเนาะ
อย่านอนลูกอย่านอน
อ่าสำหรับตัวนี้ก็ท้องในแล้วประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ตรวจท้องแล้วนะครับพี่น้องนี่ซึ่งลักษณะของมันนี่ก็ตาแต้มแก้มจำครับพี่น้องอ่านี่แหละครับเบื้องลักษณะครับพี่น้อง
อย่านอน
อ่าตัวอ้วนนะครับ อ่าดูลักษณะดูขาถุงเท้าสีขาวด้วยครับพี่น้องตัวนี้อ่าถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องเนาะ มานี่ครับพี่น้องครับของไอ้แม่ท้องสีนี่ครับพี่น้องเนาะ ควายตัวใหญ่ๆอ่าตัวสวยๆนะครับพร้อมที่จะนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องเบิ้งส่วนท้ายส่วนหยังกันนะครับพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละครับพี่น้องส่วนท้ายก็ได้ครับผม ถือว่าอ่า ท้ายกว้างท้ายใหญ่ตัวอ้วนดีแหละครับพี่น้องอ่าถ้าผู้ใดสนใจตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็มาได้ครับพี่น้องเนาะอยู่นี่ครับผมบ้านอ่าแท่นนครตำบลเหล่านะครับพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งส่วนสูงของควายตัวนี้นะครับพี่น้องอ่าส่วนสูงของควายตัวนี้ก็จะ อ่า ร้อยสี่สิบสามนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้อ่าร้อยสี่สิบสามนะครับพี่น้องวัดจากขาหน้าถึงไหล่นะครับพี่น้องเนาะ อ่าตัวอ้วนลักษณะเบื้องลำตัวครับพี่น้อง นมก็ยังสวยๆอยู่เด้อครับพี่น้องขนาดใด ท้องที่สามเลยครับพี่น้องนมสีเต้าสวยๆนะครับเบิ้งลำขาลำแข้งครับพี่น้อง อ่าถุงเท้าสีขาวกีบกับใหญ่ดีครับพี่น้อง นี่กีบบ่เกยกันบ่มีปัญหานะครับพี่น้องเล็บก็ได้ อ่าเบิ้งอ่องเบิ้งหยังครับพี่น้องนี่อ่องงามๆนี่แหละครับพี่น้องเผาใหญ่ๆนี่แหละครับตึงๆนี่แหละครับพี่น้อง
เบิ่งบักพร้าวบักไง
เต็มนะครับเนาะเดี๋ยวที่ท้ายให้เบิ้งไอ้มุมกว้างๆครับพี่น้องบ่บักเผาเต็มเท่าไหร่ครับพี่น้องนะ
อืมเบิ่งบักพร้าวบักไงเลย
อ่านี่แหละครับพี่น้องบักเผาใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้อ่า
อืม เที่ยงซ้ำ
ลักษณะของวงเขากว้างแล้วก็ลักษณะของควายนี่เป็นควายที่เชื่องนะครับพี่น้องเนาะ
เที่ยง
อ่านี่แหละครับผม
ยังยายจับก็ยังบ่ปานนั้นเลย
อ่านี่แหละครับผมพี่น้องตัวใหญ่ตัวอ้วนเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเบื้องต้นข้อเบื้องต้นยังถือว่าตันเพลือแล้วครับนี่ก็ได้ถ้าผู้ใดอยากจะได้เนาะบัดนี้ตัวแม่นี่นี่แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เบิด แสนหาจ้า
เปิดไว้แสนหาได้ครับพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องอ่าวงเขาแบบนี้แหละครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเนาะผมเน้นให้พี่ให้น้องนี่มาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องเนาะอยู่คอกของบ้านแท่นนครนะครับตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับของคอกของคุณแม่ท้องศรีนะครับพี่น้องเด้อหรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์
แม่น มาเบิ่งเอาเองเลย
เก้า สาม ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ดครับพี่น้องอ่าแล้วก็ช่องทางการติดต่ออีก อันนึงก็เป็นในทาง Facebook นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ตรงนี้เฟซของคุณวีรยุทธ์นะครับพี่น้องแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์ของคุณยายนี่นะครับพี่น้อง อ่าศูนย์ หก ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ดนะครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามว่าเส้นทางไปทางใดแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงครับเน้นย้ำนะครับพี่น้องเนาะให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งตัวจริงเลยครับอ่าว่ามักจังใดหรือว่ามักงามคือในคลิปบอจังซี่นะครับก็ให้พี่ให้น้อง
เอามาเบิ่งเองเลย
มาเบิ่งเองนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวติพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องตัวนี้อ่า นี่แหละครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นควายอายุประมาณสามปี
อันนี้อันนี้ลดน้ำหนัก
สามปีกว่าๆคือกันครับพี่น้องนี่อ่า
สม
อันนี้เพิ่นลดน้ำหนักไอ้ผสมนะครับพี่น้องเด้อมันก็เลยสิเป็นโตโตไอ้บ่อ้วนปานใดครับพี่น้อง
แม่น
ผสมแล้วนะครับพี่น้องเนาะ
เอาตัวนี้
ผ่านแล้วประมาณสองรอบครับพี่น้องอ่า ผ่านแล้วสองรอบนะครับพี่น้องตัวนี้อ่าแต่ว่ายังบ่ได้ตรวจท้องนะครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้ก็มีนะครับพี่น้องสำหรับอ่าที่ผสมอยู่ในท้องตอนนี้เป็นการผสมเป็นท้องครั้งที่สองนะครับพี่น้องนะ อ่าได้ลูกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับอันที่สองกับผสมพึ่งผสมไปพันสองรอบนี่แหละครับพี่น้องแบบนี้เบิ้งวงเขาครับพี่น้องอ่า อันนี้เป็นควายสายจากอุบลนะครับพี่น้องเด้อถึงลักษณะของวงเขากะตีมีลักษณะแบบนี้คือกันนี่นะครับพี่น้องเนาะอ่า มานี่แหละครับผมวันนี้ในส่วนของ อ่าถุงเท้านี่ก็เป็นถุงเท้าสีขาวนะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าตาแต้มแก้มจ้ำตามอุดมทัศนีของควายไทยแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่นะครับเนาะเบิ้งบักข้าวเบิ้งหยังครับพี่น้อง
นี่ล่ะเงยขึ้นเงยขึ้นลูกเงยขึ้น
อ่าแต่ว่าเพิ่นนี่อาจจะตื่นๆจักหน่อยครับย่านฉีดยาครับพี่น้อง อ่านี่นะครับถุงเท้าสีขาวนะครับพี่น้องเนาะ
เอามาใหม่พื้นที่ใหม่
อ่า แปลกกินจักหน่อยครับพี่น้องอ่า สำหรับตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะกับส่วนสูงนี่ ส่วนสูงนี่จากอ่า ขาหน้าถึงไหล่นะครับพี่น้องเนาะกับ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้อ่าขาหน้าถึงไหล่นี่นะครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับผม อ่าครับพี่น้อง ซึ่งจะสังเกตได้ว่าตัวนี้นี่จะสูงกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับพี่น้องเด้ออ่าแต่ตัวนี้จะเป็นตัวอ้วนหนาครับพี่น้องอ่า นี่แหละครับ สำหรับอ่าที่ผสมอยู่ในท้องของแม่นี่นะครับเนาะพี่พี่น้องก็เป็นผสมอ่าของเก้าเจริญนะครับพี่น้องเนาะเก้าเจริญนะครับอ่า ผสมพอเก้าเจริญครับผมอ่า ถ้าผู้ใดอยากจะได้อ่า อยากจะได้ให้มาเบิ่งตัวจริงคือกันครับพี่น้องตัวนี้แล้วก็ถ้าบ่แน่ใจว่าท้องบ่ท้องที่ก็เอาหมอมาล่วงกันครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับควายทุกตัวที่ผมถ่ายมาอยู่นี่มีใบมีอ่ามีใบผสมนะครับพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าตัวใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำนี่แหละเบิ่งอ่องเบิ่งหยังอ่าเพิ่นบ่เงยขึ้นเลยครับพี่น้อง นี่ เพิ่นจ้องกล้องตลอดเลยนี่แหละครับพี่น้องลักษณะอ่องลักษณะบักพร้าวนะครับพี่น้องเนาะอ่าขาใหญ่
เงยเพิ่นเนี่ยลูกเงยเพิ่นเนี่ย
แม่นพี่น้อง ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าไอ้กระดูกหางใหญ่แหละครับพี่น้องอ่า
อืมเงยเพิ่นเนี่ยลูกเงย
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งส่วนหางส่วนท้ายนะครับว่าเป็นจังไดนี่ ก็ถือว่าท้ายกว้างดีแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะ ท้ายกว้างกระดูกใหญ่นะครับพี่น้องเนาะ
โครงสร้างใหญ่
ขายืนตรงโครงสร้างอ่าเนื้อหนังนี่ถือว่าดีครับพี่น้องดูอ่าส่วนท้ายก็ท้ายลูกมะนาวตัดนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ถือว่างามครับอ่านี่แหละครับส่วนหน้าให้เบิ่งชัดๆครับพี่น้อง
ที่ลงทุนคือลดน้ำหนักเรื่อง
อ่าอันนี้เพิ่นลดน้ำหนักอ่าเพื่อที่จะผสมซื้อด้วยครับพี่น้องมันก็เลยท้องอ่าบ่ทันเต็มปานใดนะครับพี่น้องเนาะอ่า
เลยมันมีอ่างใหญ่
ครับหลังจากนี้ก็สิใหญ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องอ่าแม่ครับบัดนี้ตัวนี้นะของคุณแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เท่ากันเลย
เท่ากันเนาะคือเปิดไว้แสนห้าคือกันเนาะแม่เนาะอ่า
จ้า จ้า
อันนี้เพิ่นเปิดไว้แสนห้าคือกันนะครับพี่น้องอ่านี่แหละครับผม จังใดก็ ราคาแบบนี้ค่ะมักบ่มักจังใดก็ให้พี่ให้น้องพิจารณานะครับเนาะอ่ามาพูดคุยกับคุณแม่ได้นะครับพี่น้องเนาะซึ่งอ่าที่ห้องไปจังซี่ก็บ่แม่นที่เอาเท่านี้นะครับพี่น้องก็คือเป็น
แม่นราคาต่อใด
เป็นค่าห้องเนาะแม่เนาะต่อรองได้ครับผม
จ้า ราคาต่อได้
อ่านี่แหละครับพี่น้องเนาะ สำหรับใบ เรื่องของคุณแม่นี่เพิ่นก็มีควายมาให้พี่ให้น้องชมอยู่ตลอดนะครับพี่น้องเนาะอ่าควายอยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยเด้อครับนี่อ่านี่แหละครับผม
อืม
อ่า นี่แหละครับถ้าผู้ใดอยากจะได้ก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับพี่น้องเนาะศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ดนะครับพี่น้องหรืออ่า เฟซบุ๊ก ของคุณวีรยุทธ์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ตรงนี้นะครับพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าเบอร์สำรองนะครับเบอร์ของคุณแม่เพื่อนนี่แหละครับพี่น้องก็เป็นเบอร์ศูนย์ หก ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ดครับอ่าเบอร์คุณแม่ทองศรีเทพเผานะครับพี่น้องเนาะอ่า ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามกันแล้วกันครับว่าคลิปหน้าผมจะพาพี่พาน้องไปเยี่ยมไปชมไปเบิ่งราคางัวควายอยู่คอกไหนก็ฝากพี่ฝากน้อง อ่าติดตามไว้แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ